สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC นะครับผมช่องรถ SUV นะครับมือ 2 ทุกคนทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับปาแปงเพชรยนต์แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมพามาอัปเดตกันนะครับในส่วนของตัวรถ SUV นะครับขนาด 5 ที่นั่งและ 7 ที่นั่งนะครับผมเริ่มจากคันแรกกันก่อนนะครับเป็นตัวของ Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid นั่นเองนะครับคันนี้ได้ตัวรองท็อปนะครับได้สีเทาฟ้านะครับนี่ทะเบียน 5482 นะครับคันนี้ตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะไม่แน่ใจนะครับว่าติดจองไปหรือยังนะใครสนใจนะครับทักแชทแอดไลน์ผมมาได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามทักเข้ามาสอบถามกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้รถปี 2020 นะครับไมล์ 90,000 นะได้ตัวรองท็อปครับราคาวันนี้เหลือเพียง 679,000 นะครับ 679,000 บาทเท่านั้นนะครับจากป้ายแดงนะครับเกือบล้านหนึ่งนะก็ประหยัดไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ679 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 นะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคุณออกรถ0 บาทนะครับนะผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 นะครับได้ตัวรองท็อปด้วยคันนี้พิเศษนิดนึงนะครับเขาได้ล้อนะครับนี่นะที่แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคิ้วกันศาสตร์ติดมาให้เรียบร้อยนะอันนี้น่าจะรถบ้านนะครับน่าจะไม่ใช่รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะแต่ว่าสภาพเนี่ยต้องเป็นสภาพเกรด A เท่านั้นนะครับที่เราคัดเข้ามานะครับไปต่อกันนะครับคันที่ 2 เลยทะเบียน 1176 นะครับ คันนี้ก็มีเข้ามาไม่บ่อยนะเพราะว่าเขาเป็นตัวน้ำมันล้วนนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะคอสตัวน้ำมันล้วนนะครับวันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับเป็นสีขาวนะถ้าใครยังไม่อยากได้ตัวไฮบริดนะครับไม่อยากเล่นตัวไฮบริดนะวันนี้จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ ราคานะครับในส่วนของราคานะครับ 649,000 ครับได้รถปี 2022 นะแล้วก็ เลขไมล์อยู่ที่ 92,000 กิโลนะครับภาษีทุกอย่างนะเพชรยนต์ดูแลให้นะครับนี่ ถือว่าสวยงามนะครับทรงดีมากเลย 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนี่รถปี 22 ครับรถใช้งานมาประมาณสัก 3 ปี นะครับประมาณสัก 3 ปีกว่าๆนะ22 23 4 5ประมาณ 4 ปีเอ้าเต็มๆนะเต็มๆ 4 ปี นะครับแต่ไม่น่าจะถึงหรอกนะครับประมาณสัก 3 ปีกว่านี่แหละนะครับก็วิ่งไปประมาณ 90,000 โลนะครับ นี่ด้านหน้าด้านท้ายนะครับ ถ้าไม่เห็นโลโก้ตัวสีฟ้าๆเนี่ยนะครับจะไม่รู้เลยว่าเป็นรุ่นไฮบริดหรือเปล่านะครับเป็นรุ่นน้ำมันหรือเปล่านะครับคันนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นน้ำมันเนี่ยเขาจะได้ล้อเป็นแบบนี้นะ เนี่ยล้อมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมันเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ นี่ ก็มีเข้ามาแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ649ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ11,000 เหมือนกันนะครับตีกลมๆนะประมาณนั้นนะครับบวกลบนิดหน่อย นะ แล้วก็มาถึงค่าย Honda กันบ้างได้ตัวท็อปเลยนะครับคันนี้รู้สึกเลขไมล์ 13,000 มั้งนะครับ เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่ง เลขไมล์ 65,000 นะครับรถปี 24 นะครับใช้งานมาพฤษภา 67นะครับพฤษภา 67 ตอนนี้ก็ประมาณปีกว่านะปีกว่าวิ่งไป 60,000 โล นะครับราคา 869,000 บาทนะครับนะเป็นตัว 1.5e นะครับ 1.5 eHEV RS นะครับเป็นตัวท็อปนะได้ตัว ไฮบริดเหมือนกันนะครับเป็นไฟฟ้า เครื่องยนต์บวกกับมอเตอร์เหมือนกันนะครับได้ตัว RS สีดำนะครับก็จริงๆผมมี2คันนะมีสีดำ นะครับ1คันแล้วก็ตรงนู้นอีกคันหนึ่งนะครับเป็นสีเทาดำนะครับอยู่ตรงโน้นอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งดีกว่านี่ Corolla Cross นะครับคันนี้ ได้ตัวรองท็อปนะได้ตัวรองท็อปเดี๋ยวขอดูเลขไมล์ก่อน คันนี้ปี 20 ครับนะเลขไมล์อยู่ที่ 103,000 กิโลนะปี 20 นะครับเฉลี่ยใช้งานปีละประมาณ 20,000 โล แต่ได้ตัวรองท็อปนะครับทะเบียน 2154 นะคันนี้น่าจะยังว่างอยู่นะครับรถยังไม่ได้ตรวจสภาพแต่อย่างใดนะครับยังไม่ได้ส่งเช็คหมายถึงว่าส่งเช็คกับบริษัทชิคนะครับปกติแล้วเราจะส่งเช็คเนี่ยถ้าสมมติว่าลูกค้าจองเข้ามาปุ๊บนะครับเซลล์จะทำการส่งเช็คนะครับให้กับ ทาง บริษัทชิคทันทีนะครับเขาก็จะ จัดคิวแล้วก็เข้ามาตรวจรถให้นะครับนะแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็จะแจ้งผล การตรวจให้นะครับ แต่คันนี้ยังไม่มีนะน่าจะยังไม่ได้ติดจองอะไรนะครับสีขาวค่อนข้างสวยเลยเป็นสีขาวมุกนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะนี่ สีขาวมุกประมาณนี้นะครับ นี่ไม่แน่ใจนะว่าของ Toyota เนี่ยสีขาวมุกเพิ่มเงินหรือเปล่าหรือว่าเพิ่มเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นของ Honda เนี่ยจำได้ว่าเพิ่มอยู่ประมาณสัก 20,000 นะครับก็ถือว่าเป็นสีที่ต้องเพิ่มเงินนะครับถ้าคุณไปออกป้ายแดงนะวันนี้ก็ ประหยัดไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ699นะ 699,000 นะครับคุณได้เป็นเจ้าของคันนี้แล้วนะครับ ถ้าไปป้ายแดงนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 189,000 นะ 189,000 นะครับนี่ด้านท้ายเขาก็สวยนะครับยิ่งมีแบบโลโก้สีฟ้าเงี้ยโอ้โหมันดูตัดกับสีขาวดีนะครับผมว่ามันสวยดีนะครับ Corolla Cross นะครับนี่อยู่ตรงนี้แล้วก็ Hybrid นะครับถือว่าสวยงามนะครับเป็นรถที่น่าใช้นะฝาท้ายก็ไฟฟ้านะครับภายในทุกอย่างเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากนะครับกว้างขวางโล่งโปร่งนะครับจอ ทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อมือถือ Apple CarPlay Android Auto นะทุกอย่างมีมาให้หมดละนะเป็นรถที่น่าใช้นะครับแล้วก็เป็นรถที่ลูกค้าหากันเยอะด้วยนะครับในช่วงเวลานี้นะเขาเบรกกันกับตัว Camry Accord เลยนะครับตัว Corolla Cross เนี่ยนะครับลูกค้าผมหลายท่านนะครับเขาก็เอามาเบรกกันนะครับนะเอามา ชนกันนะครับว่าจะไปคันไหนดีในราคาที่แบบ พอๆกันนะซึ่ง Camry ปี 20 เนี่ยนะครับตัว 2.0G ของผมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 699 เหมือนกันนะ699 719 729 นะแล้วแต่เลขไมล์นะแล้วแต่เลขไมล์แล้วแต่ปีนิดนึงนะปี 19 20 21 เนี่ยนะครับราคาของ Camry หรืออะไรเงี้ยมันจะพอๆกันนะอยู่ที่เลขไมล์ นะครับนี่เพราะฉะนั้นลูกค้าก็เลยเอามาเบรกกันนะบางคนบางท่านเนี่ยนะครับ พอ อาจจะดู Camry มาอะไรเงี้ยนะแต่พอมาถึงหน้างานนะครับก็จะมาดูคันนี้ด้วยนะครับจะมาดู Cross ด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นรถที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งนะครับแล้วมาต่อกันคันนี้นะน่าจะติดจองนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวข้ามไปดีกว่านะ1935นะครับเป็นตัวของ Honda HR-V เหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็มาคันนี้นะครับมีการตรวจสภาพรถเรียบร้อยนะ215 รายการนะครับสติกเกอร์สีเหลืองนะอยู่มุมบนซ้ายนะครับของกระจกรถนั่นเองนะครับคันนี้ก็ น่าจะติดจองนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าติดจองไหมเดี๋ยวบอกสเปคคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับได้ตัว 1.8e นะครับปี 19 ไมล์ 106,000 นะครับราคา 539,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนไม่ข้ามหมื่นนะครับประมาณ 9,000 บวกลบนิดหน่อยนะถ้าเกิดว่าคุณ รวมทุกอย่างประกันนะครับรวมเข้าไปหมดเลยนะถ้ารวมประกันอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแบบไม่ใช้เงินออกรถสักบาทเลยอะนะครับมันน่าจะอยู่ประมาณที่ 10,000 บาทกลมๆนะประมาณนั้นนะครับ 10,000 บาทนะอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับมี2คันนะก็คือคันนี้สีเทาสีเทาดำแล้วก็สีดำนะครับได้ตัว RS ตัวท็อปเหมือนกันเลยนะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับเลขไมล์ราคานะคันนี้รถปี 23 ครับนะตัวRS เหมือนกันนะครับ859นะคันนี้ถูกกว่าคันเมื่อกี้ 10,000 นะครับแต่ว่าได้เลขไมล์น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะคันเมื่อกี้ 65,000 นะครับคันนี้เลขไมล์ 34,000 นะครับถูกกว่ากันประมาณครึ่งหนึ่งนะครับน่าสนใจนะน่าสนใจค่าย Honda นะครับแต่ว่าข้อเสียนะครับหรือมันจะบอกว่าข้อเสียก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามันเป็นจุดสังเกตดีกว่านะก็คือรูปทรงของเขาอะครับด้านท้ายเขาจะลาดลงเนาะมันด้านท้ายมันจะเตี้ยนิดนึงนะก็ ลูกค้าบางท่านก็จะมองว่ามันเวลานั่งด้านหลังเนี่ยมันจะติดหรือเปล่านะในเรื่องของติดศีรษะหรือเปล่านะครับนะก็ลองมานั่งกันดูนะถ้าเกิดว่ามาดูตัวจริงแล้วนะครับการใช้งานไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็น่าจะตอบโจทย์คุณเพราะว่าคุณอาจจะชอบดีไซน์ของตัว Honda อยู่นะครับก็เป็นได้นะแต่ว่ากังวลในเรื่องของเวลาการโดยสารเนี่ยมันจะติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเข้ามานะครับลองเข้ามานั่งรถดูนะครับมาลองกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อนะครับที่พี่ใหญ่ค่าย Honda กันบ้างนะครับนี่ นะอันนี้ก็ HRV นะครับอันนี้ก็ HRV นะ มานี่เลยนะครับผมนะตัวCRV นะครับคันนี้ได้ 2.4S นะครับ 2.4S เนี่ยก็คือCRV ที่เป็นตัว5ที่นั่งนะเป็นตัว5ที่นั่งได้รถปี 21 ครับราคาอยู่ที่ 699,000 นะครับได้สีขาวสภาพเดิมๆนะคันนี้หลุดจองนะเป็นรถหลุดจองนะครับก็ ลูกค้าขยับรุ่นนะไปเล่น Fortuner เลย นะครับได้ไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับหมายถึงว่าตัวถังที่มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับก็ ไม่ว่ากันนะครับนะสามารถจองมาแล้วสามารถโยกคันได้นะไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่าคันที่จะโยกเนี่ยไม่ได้ติดจองนะสามารถโยกได้เลยนะไม่มีปัญหา นะครับอ่ะมาดูกันอีกคันนึงอันนี้ก็แปลกแหวกแนวเลยนะก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากได้รถ7ที่นั่งในงบประหยัดนะ8128ได้สีบรอนซ์นะครับคันนี้ 1.5V นะครับรถปี 19 ครับ นะรถปี 19 แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยถือว่าถูกมากนะ 439,000 บาทนะครับ439ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 เท่านั้นเองนะครับคุณได้รถสภาพสวยงามแบบนี้ประตูสไลด์2ฝั่งนะครับด้านในก็ได้เบาะหนังได้จอด้านหน้าที่เป็น touch screen เชื่อมต่อมือถือได้จอกลางนะครับแอร์ด้านหลังก็มีให้นะคือทุกอย่างมัน perfect ไปหมดเลยนะ ติดอย่างเดียวก็คือมันไม่ได้ไซส์ใหญ่อะไรมากมายนะแต่ว่าเป็นรถที่นั่งได้7คนเลยนะเพราะว่าเบาะด้านหลังเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะดันตัวเบาะแถวที่2ไปได้นะครับก็ทำให้มีพื้นที่นะครับในการนั่งได้เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องนั่งไกลๆเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันจะสะดวกสบายหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานกันสัก 4-5 คนนะคุณพับเบาะหลังนะครับเขาก็จะสามารถเพิ่มพื้นที่นะครับในการเก็บของได้อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ Toyota Sienta นะคันนี้เป็นตัว V ครับได้ตัวท็อปเลยนะครับตัวท็อปคันนี้ก็439นะถือว่าไม่แพงนะครับ439เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มาต่อกันนะครับที่ค่าย Honda กันอีกสักคันหนึ่งนะครับนะค่าย Honda คันนี้ก็ อยู่มาพักใหญ่เลยนะคันนี้นะครับ Honda Mobilio นะได้ตัวท็อปครับนะ379,000 รถปี 18 ได้ตัวท็อปตัว 1.5 RS ครับนะได้เครื่องยนต์นะครับไม่ใหญ่มากนะแต่ว่านั่งได้ถึง 7 ท่านนะครับและเบาะภายในเขาได้สีน้ำตาลเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยนุ่มแบบคือผิวสัมผัสเขานุ่มมากนะบอกได้เลยว่าถ้าคุณ มาลองรถเองอะนะผมเชื่อได้เลยว่าคุณโดนคันนี้ตกแน่นอนนะครับประมาณนั้นอ่ะ มาต่อกันสีขาวผมก็มีนะคันนี้เป็นตัว V นะนำได้ตัวท็อปด้วยคุณดูดิ สวยนะผมว่านะครับ399นะราคา399เท่านั้นเองนะรถไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าเป็นรถปีประมาณ 16.17 นะถ้าจำไม่ผิด นี่ปี 16 นะครับจดใช้งานปี 17 นะก็คือรถออกปี 59 ครับจดใช้งานปี 60 นะครับตอนนี้ปี 68 เนาะก็ประมาณสัก8ปี นะครับรถ8ปีนะราคาเหลือ399นะถือว่าคุ้มค่าครับพอเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 100,000 กับอีก 3,000 โลเท่านั้นเองนะได้ตัวท็อปเลยนะได้ตัว V นะครับนี่หน้าตาไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับนะสู้กับตัวโฉมใหม่ๆได้สบายนะบอกได้เลยนะครับสู้กันได้สบายเลยนะครับกันศาสตร์มีให้นะกระจกพับข้าง กระจกข้างพับไฟฟ้านะครับไฟเลี้ยวในตัว นะครับประตูบานสไลด์2ฝั่งเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องด้านหลังนะทุกอย่างมีให้ครบเลยนะไม่น้อยหน้ารุ่นใหม่ๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้รถครอบครัว7ที่นั่งไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะไม่ต้องแบบถึงขั้น Fortuner อะไรอย่างนี้นะครับนะน่าจะตอบโจทย์กันแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้เครื่องยนต์ 1,500 เองนะ หรือใครอยากได้ปีใหม่ๆหน่อยนะครับอยากได้แบบโฉมที่มันดูแบบทะมัดทะแมงหน่อยนะคุณมาเวลอสได้เลยนะครับเวลอสก็ราคาไม่แพงนะได้ตัวท็อปด้วยนะครับได้ตัว 1.5 พรีเมียมนะครับราคานะครับอยู่ที่ 635,000 บาทนะครับไมล์อยู่ที่ 50,000 โลอ๋อ 90,000 โลนะขออภัย 90,000 โลรถปี 22 นะใช้งานมาประมาณสัก4ปี 3 ปีกว่าๆนะครับ ได้สีขาวตัวท็อปนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้ 1858 นะทะเบียนถูกอกถูกใจใครทักแชท add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ว่ารถยังว่างหรือรถไม่ว่างแล้วนะครับ คันนี้ก็น่าใช้เป็นรถ7ที่นั่งนะเป็นรถ7ที่นั่งนะครับภายในก็ ถือว่าล้ำยุคล้ำสมัยนะภายในเขาเส้นสายการดีไซน์ไฟเฟยต่างๆนะครับ ambient light ต่างๆนะถือว่าทำได้ดีมากแล้วก็ออปชันเขาค่อนข้างเยอะครับนะออปชันค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มาที่ คันนี้กันบ้างนะได้ตัวท็อปค่าย Honda นะครับซันรูปนะภายในตกแต่งลายไม้เบาะหนังรถ7ที่นั่งนะ คือออปชันทุกอย่างนะครับที่ Honda เขามีเนี่ยนะครับคันนี้จัดเต็มนะมีให้ครบเลยนะครับในราคานะครับ 859,000 รถปี 21 ไมล์ 80,000 โลนะครับได้สีเทาดำนะได้สีเทาดำภาษีพรบทุกอย่างดูแลให้น้ำมันเครื่องนะครับช่วงล่างนะครับตัวถังรถทุกอย่างเราเช็คให้หมดเก็บงานให้หมดจุดไหนที่ต้องทำที่ต้องแก้ไขนะครับและมาต่อคันสุดท้ายนะครับนี่ 2.4e นะครับ 2.4e ก็เป็นตัวรองนะตัวรองท็อปนะครับของตัว 7 ที่นั่งนะครับได้สีขาวนะค่อนข้างสวยเลยนะค่อนข้างสวยเลยนะได้หน้าใหม่แบบนี้นะครับเลขไมล์เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับรถปี 21 เลขไมล์ 92,000 นะครับ 92,000 โลนะครับคันนี้ 779,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก 13,000 ปลายๆนะเป็นรถที่น่าใช้นะครับเป็นรถที่น่าใช้เลย 7 ที่นั่งคุณไม่ได้ใช้เบาะแถวที่ 3 คุณก็สามารถพับได้นะครับเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนั่นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์ Honda นะครับการ service การบริการทุกอย่างเนี่ยนะครับมาตรฐานอยู่แล้วนะครับไม่ต่างจาก Toyota เลยนะบอกได้เลยว่าถ้าคุณได้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Toyota หรือแบรนด์ Honda นะครับในเรื่องของศูนย์บริการนะครับคุณประทับใจแน่นอนนะเพราะว่าจากส่วนตัวเองนะครับก็ใช้มาทั้งคู่เลยนะครับนะ นี่นะครับหน้าตาถือว่าโอเคนะหน้าตาหล่อเหลาเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นพี่ใหญ่สุดแล้วนะครับใน รถ SUV ของค่าย Honda เขานะครับก็ใครสนใจนะครับ นะอยากได้สักคันหนึ่งนะครับในคลิปนี้นะสามารถแคปหน้าจอนะครับมาบอกผมได้เลยนะเดี๋ยวผมพาไม่ใช่พาดิเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้นะครับทักแชท add ไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมส่งข้อมูลนะครับไปในไลน์ให้นะว่า คันนี้รายละเอียดเขาเป็นยังไงสเปคเป็นยังไงนะครับราคา rate ผ่อน นะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถกับเพชรยนต์นะแล้วไม่สะดวกเข้ามานะครับผมสามารถวิดีโอคอลนะครับให้ได้เลยนะครับทักแชท add ไลน์ผมมานะหรือผมเปิดกล้องคอให้ดูเลยนะครับหรือว่าอยากจะได้รูปภาพเพิ่มเติมมุมไหนนะทักเข้ามาเดี๋ยวผมไปถ่ายเพิ่มเติมให้นะครับนะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้เช้าๆนะครับรถยังไม่ได้เปิดเลยนะผมมาถ่ายคลิปให้ดูก่อนแล้วนะครับจะได้แบบว่าคนไม่พลุกพล่านเนาะมันจะได้แบบว่า คนไม่จอแจนะครับจะได้แบบดูได้เต็มที่นะประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับรถ SUV ช่องนี้นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับนะก่อนจากกันไปก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับสวัสดีครับผม